ในอรรถกถาเพิ่นกล่าวไว้ว่าดูก่อนอานนท์ <coughs> แต่ว่านี่พระอรรถกถาเพิ่นกล่าวไว้ ผู้ใดใครก็ตามฆ่าไก่ตัวเดียว หนึ่งตัว บุคคลนั้นจะต้องถูกเขาฆ่าเขาห้าร้อยชาติ หลายบ่ ขันไก่สิบตัวก็หาหมื่นชาติ ปลาอีกบวกเขากบบวกเขาหอยบวกเขากุ้งบวกเขา มดดำมดแดงบวกเขา ที่ถือเขาขาดจักลานเถื่อ เห็นบ่ อันนี้เรื่อง สำคัญของชีวิตในญาติโยมไหม เพราะฉะนั้นคันผัวบวชปุ๊บ ลูกบวชปั๊บพ่อบวชก็ตาม บุญนี่พิเศษอีหลี เพราะว่าพ่อใหญ่ตั้งกระทู้ให้หลวงตาได้นี่ให้จะได้ที่ได้บุญหลายว่าแต่หลวงตาก็บอกมองนี่แหละ ใครว่าให้จะได้ที่ได้บุญหลายซื่อๆหลวงตาก็ที่บอกอีกแบบหนึ่ง อันนี้ให้ได้ที่ได้บุญหลายว่าจัง นี่บุญหลายก็โมได้นี่ คันเว้าตามหลักบัดนี้ถ้าพ่อแม่อนุญาตบอกสรุปเด้ออนุญาตให้ลูกลูกบวชเป็นสามเณร อานิสงส์แปดกัป อนุญาตให้ลูกบวชเป็นพระได้สิบหกกัป บัดนี้คันแม่บ้านอนุญาตให้ผัวบวชเป็นเณรได้หลายปานใด ได้สามสิบสองกัป อนุญาตให้สามีคือ ผัวนี่ บวชเป็นพระได้อานิสงส์เท่าไหร่ หกสิบสี่กัป อานิสงส์ไหม เราทุกคนควรเข้าใจว่าชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วนคือกายกับใจ เราให้อาหารกายอย่าลืมให้อาหารใจกัน บ่แม่นเลี้ยงแค่กายอย่างเดียวได้ผัวเมียพี่น้องลูกเต้าพ่อแม่ ต้องให้อาหารกายให้อาหารใจนำ หมายถึงบุญคือพ่อใหญ่ถามนี่แหละอาหารใจนะ เห็นบ่ คันเฮาให้แต่อาหารกายนี่มันสิเห็นดอก ถ้าใจขาดอาหารแล้วมันหนาบูดคนน่ะ เคยเห็นคนหนาบูดบ่ เคยบ่ เคยบ่พ่อใหญ่ เคยอยู่ครับเห็นบ่งามบ่ บ่เป็นท่าว่าซั่น พ่อใหญ่ตอบบ่เป็นท่าว่าซั่น เห็นบ่ อันนี้แหละพ่อใหญ่เพิ่นปรารภกันว่าจะอยากฟังเรื่องบุญ บุญมันมีประโยชน์ บ่ต้องว่าว่าตายแล้วไปไสเด้ก็ได้ คันว่าเพิ่นตายแล้วไปไสขย้อนบุญนั่น จากมนุษย์มามนุษย์อีกก็ได้ บุญนั่น จากมนุษย์ไปเป็นเทวดาก็ได้จาก มนุษย์ไปเป็นพระพรหมก็ได้ ทั้งรูปพรหมอรูปพรหม อันนี้บุญ เห็นบ่ แม้พระนิพพานก็ต้องอาศัยบุญ บ่แม่นธรรมดานะ ว่าง่ายๆว่าสุคติเป็นที่ไปและมรรคผลนิพพานถึงพระนิพพานได้ บุญน่ะ ประโยชน์นี่นี่คันบอกว่ามหาประโยชน์ในปัจจุบันบัดนี้ คันบุญเกิดยามใดเหลียวเบิ่งหน้าก็ฮู้จักเนาะญาติโยม เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส ดีบ่ ดีบ่ล่ะ หันเห็นบ่ นี่พ่อใหญ่เพิ่นตั้งกระทู้ให้หลวงตา คันบุญเกิดเหลียวเบิ่งไผก็สร้างเหลียวเบิ่งพ่อก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเอิบอิ่ม เหลียวเบิ่งแม่ก็แม่ก็เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส เหลียวเบิ่งลูกก็เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส ผัวเหลียวเบิ่งเมียเบิ่งหน้าเมียก็โอ้ยจะแม่น เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใส เมียเหลียวเบิ่งผัวก็เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสเห็นบ่ ย้อนบุญบ่ได้นี่ คันเว้าออกมาคันเมียเว้านำผัว พ่อพ่อ อาหารแม่เฮ็ดให้แล้วแล้วเลยเด้อพ่อแซ่บแซ่บพ่อมากินเด้อพ่อเด้อพุ่นน่ะ มันรสแซ่บแต่บ่ได้กินพุ่น แม่นบ่ คันผัวเว้านำแม่ก็เออเออแม่แล้วแล้วบ่แม่แล้วแล้วว่าซั่นกินข้าวนำแม่เนาะว่าซั่นมันรสแซ่บแต่บ่ได้กินพุ่น เห็นบ่คันบุญเกิดเป็นนั่นน่ะ คันบาปเกิดเว้าจังซี่ซะนี่เพิ่นสิอิ่มแล้วนี่เห็นบ่ เพิ่นอิ่มก็เซาได้นี่ นั้นบ่จบดอกให้จบ พอพ่อใหญ่เพิ่นตั้งไว้คักกระโดดแหม เอา บาปบัดนี้ตรงกันข้าม เว้าจังซี่ซะ ชีวิตของคนเฮาเบิดโลกเด้อ นี่ชีวิตของเฮาเบิดโลกนี่ร่างกายของคนเฮานี่พุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้ว่า กายนคร เอิ้นว่ากายนคร พระนครคือร่างกาย ร่างกายนี่คือนครหนึ่งเด้ บัดนี้ในพระนครนี้มีใครเป็นผู้ปกครอง พระราชาผู้ยิ่งใหญ่นามว่าจิตตราช เห็นบ่ มีอำนาจมากเด็ดขาดมาก สั่งแล้วต้องทำตามอย่างเดียว บ่เฮ็ดนำบ่ได้เลยพระราชาสั่ง แต่ในพระนครนั้นมันมีอำมาตย์อยู่สองฝ่ายหนึ่งฝ่ายบาป มีโมหะเป็นแม่ทัพมีกำลังมากมีบริวารมาก สองฝ่ายบุญ มีสติเป็นแม่ทัพมีกำลังมากมีบริวารมาก นี่เบิ่งมือหลวงตาเนี่ย อยู่กลางเครื่องนี่คือพระราชา ร่างกายเฮานี่เป็นพระนครนครหนึ่ง นิ้วซี่นี่อมาตย์ฝ่ายดำ ฝ่ายบาป มีโมหะเป็นแม่ทัพจื่อไว้เด้อ นิ้วนางนี่ ฝ่ายบุญมีสติเป็นแม่ทัพ แต่ว่าพระราชานี่อำมาตย์ทั้งสองฝ่ายเข้ากันพร้อมกันไม่ได้ เด็ดขาดบ่ได้อีหลีเด้ แต่จะออกทั้งสองทางทางก็ไม่ได้ ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่ร่วมกับพระราชา เห็นบ่ บางครั้งบางคราวอำมาตย์ฝ่ายดำเข้าทูลพระราชาเข้าเฝ้าพระราชา ทูลโครงการอันเลวระยำอันเลวร้าย อันต่ำช้าสามาน ขอพระองค์อย่าห้ามประชาชนเราเลย คือบ่ให้ห้ามกายนี่ มันอยากฆ่าใครก็ให้ฆ่าพะนะ มันอยากตีใครก็ให้ตี อยากจะรักของใครให้เขารักกันเถอะพะนะ เล่นชู้สู่สมผัวเขาไม่เมียเขาลูกเขาก็ให้เขาทำตามสบายเถอะอยากให้โกหกใคร ก็ให้เขาโกหกตามสบายอยากด่าใครด่าแหลกเลยพะนะ อยากกินเหล้าเมายาสูบฝิ่นกัญชายาบ้ายาให้เขากินตามสบายเถอะพระพุทธเจ้าข้า มันโหลดว่าไปจังสันอันอมาตย์ฝ่ายชั่วนี่ก็ดี พระราชาจะบอกว่าโง่ก็ไม่ใช่ฉลาดก็ไม่ถูก จิตนั่น สั่งแหลกเลย เห็นบ่ พอสั่งมาปากปากบ่จักทีบจักแดนด่าที่มึงเพิ่นว่ะพระราชาสั่งปากบ่จักทีบจักแดนอ่างงับอ่างงับจะโคตรพ่อโคตรแม่หาไล่ตับไล่ไตไล่ใส่ไล่พุ่ง ปึ๊ด เงิดบ่ สั่งมาที่กำปั้นบัดนี้กำกำปั้นที่มึงเพิ่นกำปูบตีปากแม่ปากไผก็สั่งตีซะตีไส้โลดเด้ คนมันจังบ้าบ้าบ่บ่ เห็นบ่ นี่มันบ้าย้อนอมาตย์ฝ่ายซัวเข้าทูลพระราชา เห็นบ่ กันสั่งมาทั้งลุมบัดนี้เตะแม่เพิ่นว่า ขนาดต้นกล้วยยังไปเตะมัน เงือดบ่ บางคนเมาเหล้าเนาะไปเตะต้นกล้วย กันยังไข่จังหน่อยเดี๋ยวมึงเถื่อไปใส่ต้นไม้หลอนบัน <laughs> จางลงคือกัน เห็นบ่ ว่าแต่สั่งทอเห็ดน้ำเบิด บัดนี้เผลอแป๊บบาเดียวอำมาตย์ฝ่ายดีเข้าทูลพระราชาอันนี้ก็เบิดสิทธิ์ ก็เลยทูลโครงการอันดีงามสมประกอบไปด้วยบุญด้วยกุศลบัดนี้ ด้วยศีลด้วยธรรม ขอพระองค์ให้ประชาชนเราปฏิบัติในศีลในธรรมแต่พระพุทธเจ้าข้า อย่าให้ประชาชนคนเรานั้น นอกศีลนอกธรรม ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างผาสุกสันติสุขเถิดพระพุทธเจ้าข้า อย่าให้ฆ่ากันอย่าให้ลักของกัน <coughs> อย่าให้นอกใจกัน อย่าให้ด่ากันอย่าให้โกรธกันอย่าให้เกลียดกันอย่าให้ชังกัน อย่ากินเหล้าเมาสุขยาสุฝิ่นกินชายาบ้ายาอีพระพุทธเจ้าข้าพระราชาก็สั่ง สั่งมาที่ปากมันก็เว้ามวนคือเว้ามัน พูดดีๆนะคุณนะพระว่ามันว่า พระราชาสั่งไอ้ปากพระเจ้าทีบเจ้าแดงก็เอิ้นผัวก็พ่อพ่อ เห็นบ่ เอิ้นเมียกับแม่แม่ รอดเว้ามวนแท้ๆสั่งไปหาหมองได้ ร่างกายเห็ดน้ำเบิดมีแต่แนวดีๆบัดนี้เผลอพับอมาตย์ไฟซัวเข้ามาอีก ด่ากันแหลกอีก เคยเห็นบ่ เออพ่อใหญ่
ก็รู้แล้วกันนะ แต่ว่าผมบ่เป็น
หลวงตาเนี่ยก็บวชมาโดนก็ยังเห็นอยู่ไหม โอ้จำข้อคนมันบ้าบ้าบ่บ่เพิ่นว่าบ้าบ่พ่อปัว ยามบุญเกิดร่วมกับจิตจิตก็สร้างดี รอดว่าดีทำดี คิดดี บาปบาปเกิดร่วมกับจิตเราหลดคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วคนเราเป็นอยู่จังสิแม่ อันนี้ว่าปั่นฟัง กายนครของเรานี่มัน ดูแลปกครองกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลยสรุปสั้นๆลงว่า ทำอย่างไรมันจึงจะไม่บ้าบ้าบอบอ เอา แค่นั้นได้
เอาแค่ศีลห้าก็พอกันเนาะ
นะ
เอาแค่ศีลห้าเลยก็พอกันเนาะ
เออเอาฟังบัดนี้พ่อใหญ่ว่าเอาแต่ศีลห้าก็พอบ่ทันได้พอดอกพ่อใหญ่
เอาตอนนี้ก็หลายแล้วล่ะ
แต่ว่าก็ดีพ่อใหญ่เว้า มันมันจะจีนะว่าผลชีวิต คันโซว่า เว้าสรุปลงสถานฝึกจิต เพิ่นเอิ้นว่าภาวนา จะว่าฟังพระสงฆ์ เจริญ พุทธชัยมงคลบางอย่างนี่หลวงตาเลยว่า ยกจิตมาไว้ที่หูบริกรรมภาวนาได้ยินเนาะได้ยินเนาะอบรมพระราชา เห็นบ่ ใครงานศพเพิ่นสวดมาติกาสวดอภิธรรมสวดหยังต่างๆก็สร้าง เฮาก็ใส่หลักนี่เนิกมาที่หูนี่อย่าปากอย่าคุยกัน บางบอนบ่เป็นจังซั่น ว่าแต่ภาพขึ้นนะโมตัสสะกุศลธรรมะเพิ่นสวดให้ไผโตว่าเพิ่นว่า รถโสกันบ่ฟังหัวพระยังวะ ก็สวดให้คนตายตัวคนน่ะผู้นึงว่าหมายคนตายมันสิฟังเป็น ก็สวดให้พวกเฮานี่ตัวฟังเพิ่นน่ะรถเถียงกันอยู่ พระก็สวดเพราะพระโยมก็เถียงพระโยมเงินบ่ อันนี้เพิ่นเลยว่าบ่เข้าใจความจริงเพิ่นสวดหยังก็สร้างญาติโยมก็นึกมาที่หูนี่ภาวนาอบรมพระราชาจิตราช ได้ยินเนาะได้ยินหนอได้ยินหนอได้ยินหนอภาวนาเรื่อยไป มันจะค่อยสงบลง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 บุญก็เริ่มเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจบุญเกิดขึ้นไหลลงสู่ใจ จังเสียนะ บัดนี้เว้าสรุปซะ เพิ่นอิ่มแล้วเอาสรุปซะเนาะมันบ่จบดอกทนาทนายก่อน
ม่วนก็ได้
เนาะ
สรุปก็ได้บ่สรุปก็เอา
เออพ่อใหญ่ว่าศีลห้าก็พ่อแม่นอีหลี นี่เว้านำพ่อใหญ่อธิบายพ่อใหญ่เว้าได้นี่ พ่อใหญ่ว่าตั้งกระทู้ให้นี่ ศีลห้านี่เฮาบ่ฆ่ากัน บ่ทะเลาะกันเห็นบ่ บ่เบียดเบียนกัน แล้วก็ของผัวของเมียก็บ่ลอยเอาของกันไปใส่ บ่ลอยเอาของพี่ของน้อง มันก็อยู่นำกันสะดวก และนอกจากนั้นไม่นอกใจกัน ผัวไม่นอกใจเมียเมียไม่นอกใจผัวไม่เล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขา ก็อยู่นำกันเย็นเป็นสุข บัดนี้ก็บ่ตัวกันบัดนี้ บ่ปล่อยกันบ่ด่ากัน เห็นบ่บ่ส่อเสียดกันบ่พูดเลวไหลไร้สาระและไม่ดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายาอีเป็นต้น คือพ่อใหญ่ว่านี่ซ้ำนี่โลกมนุษย์ก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว แต่ว่ามันยังอันหนึ่งพ่อใหญ่ บาปที่เคยทำมายังไม่เอาออก เห็นบ่ จังซี่นะ คันบ่เอาออกนี่โอกาสลงนรกเต็มเต็ม คันบ่เอาออกก่อน พระพุทธเจ้าเพิ่นจะแสดงธรรมไว้ว่าดูก่อนอานนท์ ผู้ใดใครก็ตามตายแล้วไม่อยากตกนรกต้องแก้ซะก่อนตายนะอานนท์ แก้ก่อนตาย ไม่ใช่ว่าตายแล้วจึงจะแก้ได้อานนท์ไม่มีทาง ใครไม่อยากตกนรกต้องแก้ซะก่อนตายเพิ่นนะ ความหมายก็คือเอาบาปออกจากใจก่อน เห็นบ่ชีวิตมันบ่แม่นแนวเล่นนะญาติโยมเว้ย คันบ่เข้าใจจังซี่คือหลวงตาถามคันน้อยคู่มือบ่ได้ฆ่า หลวงตาแต่ก่อนเด้ฆ่าหลายอยู่ เห็นบ่
สมัยนี้พวกหาอะไรกินตลาด
อันโตบ่ฆ่ามันเป็นบุญแต่แต่หันไปแต่ว่าอดีตมานั่น เคยกินเหล้าบ่เคยอยู่ เคยหน้าบูดบ่เคยเพิ่นว่า เคยด่ากันบ่เคยเพิ่นว่า ถามมาได้มีแต่เคยเบิด บาปหลายๆทั้งหลายทั้งปวงนั่นมันบ่แม่นเรื่องธรรมดาไหน เฮาเห็นคนในโลกนี่ เด้อเกิดมาอายุสั้นพลันตายดังเถื่อตายในท้องแม่เพราะเหตุอันใด เพราะ ภพก่อนชาติก่อนฆ่าสัตว์ไว้มากเห็นบ่ คันบ่เอาบาปบอกมันลงนรกก่อนแน่นั่น เมื่อลงนรกแล้วเนี่ย ด้วยบุญบางอย่างมาเกิดเป็นมนุษย์แต่เศษบาปติดตามมาก็เลยอายุสั้นพลันตาย เห็นบ่ ถ้าเห็นบางคนอายุยืนแต่โรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน เห็นบ่ ตั้งแต่เกิดมาจนหอดมือตายย่างบ่ได้ก็มี เป็นเพราะเหตุใดเบียดเบียนสัตว์อื่นมา เห็นบ่เกิดมาแล้วมีโภคสมบัติพินาศชิบหายล่มจมเป็นเพราะอะไร ภพก่อนชาติก่อนเคยขโมยเคยโกงเขามา ปานนั้นนี่ได้มาตามหลังตามผ่าน ต้องเข้าใจอย่างสิ และบางคนเกิดมาเป็นกระเทย เคยเห็นบ่พ่อใหญ่
เห็นหลายอยู่ตลาด
เห็นหลายอยู่ เป็นทอมเป็นดี้แมนเบิร์ด เล่นชู้สู่สมนอกใจผัวนอกใจเมียมา เห็นบ่ บางครอบครัวก็แยกแยกทางกันเดินบางทีผัวนอกใจเมียนอกใจเป็นเพราะอะไร เพราะก่อนชาติก่อนเคยทำกันมาอย่างนั้น อยู่ซื่อๆก็ถือเขามาตั๋ว อยู่ซื่อๆเขาก็มาด่า อยู่ซื่อเขามาส่อเสียดให้ครอบครัวเราแตกร้าวสามัคคีกันเป็นเพราะอะไรเพราะอดีตชาติทำกรรมอย่างนั้นมา แล้วบางคนเกิดมาเป็นคนไร้สติไร้ปัญญา เห็นบ่ เพื่อเรียกว่าคนปัญญาอ่อนเป็นเพราะเหตุอันใด ภพก่อนชาติก่อนเคยดื่มสุราเมรัยและสิ่งเสพติดอื่นๆมียาบ้ายาอีเป็นต้น ลงนรกทุกอย่างเลยนะที่ว่ามาเนี่ย บางทีก็เปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเกิดตายเกิดตายเกิดตาย เมื่อใช้กรรมอันนั้นหมดสิ้นเศษบาปยังติดตามมา เมื่ออาศัยบุญบางอย่างมาสู่โลกมนุษย์บาปก็ติดตามมา เศษมันนะ ตัวบาปจริงๆคือนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นไปตามกฎนี้ เห็นบ่ พ่อใหญ่เพิ่นจังหวัดศีลห้า <laughs> ให้มีศีลห้าพ่อใหญ่ว่าแม่นความพ่อใหญ่ แต่ว่าเฮาเฮ็ดบาปเนี่ยมาต้องเอาออกซะก่อน เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาบอกมา บ่ได้เว้ามักมองนี่เนาะ เวลาเพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นฉันแล้วเบิดล่ะคันเงียบแล้วคือแล้ว เนาะผู้เว้าธรรมะก็ต้องเว้าตามเหตุอันควร กาเลนะธรรมสากัจฉาเอตมังคารมุตตมัง การปรารภธรรมะในโอกาสในเวลาอันควรนั้นเป็นมงคลยอดชีวิต ถ้าเว้าเกินก็บ่ได้ธรรมะ เว้าดีส่ำใดคันเกินเวลาก็บ่ได้ พุทธเจ้าเพิ่นว่าไม่ใช่ของดีแท้ ต้องตามเหตุอันสมควร เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาเว้ามาฮอดนี่นี่ฟ้าวเว้าแต่นี่จังฮอดนี่ ส่วนวิธี เอาบาปออกมีโอกาสซะก่อนญาติโยม เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนานี่มีโอกาสดีมากๆเลย เราปรารถนาเอาบาปออกก็สามารถเอาออกได้ เอาออกให้เบิดเลยก็ได้ หลักมันมีทุกอย่าง แต่ทางคประหารเอาบาปออกทีละอย่างวิกขัมปหารข่มบาปไว้ สมุเฉทประหาร ครั้งเดียวเท่านั้นบาปกระเด็นขาดหมด เรามีโอกาสได้เท่านั้นเพราะฉะนั้นหลวงตาปรารภมาเนาะก็เห็นสมควรแก่โอกาสและเวลาครูบาอาจารย์อิ่มหมดแล้ว หลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ คุณพ่ออนงโยมแม่เสริม ตลอดทั้งลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ทุกท่านทุกคนที่มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน ใส่บาตร ถวายภัตตาหารสังฆทานแก่สงฆ์หมู่ใหญ่ทุกวัดที่หมู่บ้านของเรา อันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจอันงดงามอันเลิศอันประเสริฐจริงๆหลวงตาจึงขออนุโมทนาสาธุการ ด้วยอานุภาพบารมีคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ คุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งปวง ที่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกรูป ที่ได้ศึกษาเราเรียนภาคเพียรประพฤติปฏิบัติธรรมมา บุญกุศลทั้งหลายทั้งมวลที่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่ายที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี มีคุณพ่ออนงแม่เสริมเป็นต้น ที่ได้ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาฟังเทศน์ฟังธรรมไหว้พระธรรมวัดสวดมนต์เป็นต้นมา หลับตาลงสักนิด สำรวมจิตให้มั่นคงเป็นสมาธิ น้อมจิตให้เข้าถึงบุญกุศลบารมีธรรม น้อมบุญกุศลบารมีธรรมให้เข้าถึงจิตถึงใจ เมื่อจิตใจของเราท่านทั้งหลายสมบูรณ์บริบูรณ์ไปด้วยบุญด้วยกุศลแล้ว จิตใจของเราย่อมแช่มชื่นเบิกบานเอิบอิ่มผ่องแผ้ว แล้วเราค่อยน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ที่สวรรคตไปแล้วพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง น้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีและเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัญญาณี ตลอดพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ น้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่บุรพาจารย์เจ้า พระเถราจารย์เจ้าของเราท่านทั้งหลายทั่วประเทศไทยตลอดทั่วโลก อุทิศบุญกุศลให้แก่บิดามารดาของใครของมันเด้อ จากไปแล้วก็ตามมีชีวิตอยู่ก็ตาม เนื้อก็เห็นใบหน้า แววตาของพ่อของแม่ พ่อแม่เมตตาให้ชีวิตเราท่านทั้งหลายมา อุทิศบุญกุศลให้แก่ปู่ย่าตายายสามีภรรยาบุตรธิดาลูกหลานครูประชาจารย์ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายทั้งปวง ตลอดเทวดารักในแสนโกฏจักรวาลตลอดเจ้ากรรมนายเวรบรรดาสัมปสัตว์ทั้งหลายขอทุกๆฝ่ายจงรับรู้และรับทราบขอให้อนุโมทนาสาธุการเหมือนกับตนทำเองถ้ามีความทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขอยู่แล้วขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์พระสงฆ์ทุกทุกรูป ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนทุกฝ่าย ที่มาแล้วนี่ก็ดีไม่ได้มาก็ดี ทั่วหมู่บ้านดงแคนใหญ่ของเรา ตลอดทั่วประเทศไทยทั่วโลก มีคุณพ่ออนงคุณแม่เสริมเป็นต้น จงมีแต่ความสุขความสงบความร่มเย็น เจริญรุ่งเรืองในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดไป เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติ นึกคิดสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบไปแล้วด้วยธรรม ขอความคิดความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ และในที่สุดขอทุกฝ่าย ขอให้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติธรรม นำตนให้พ้นจากความทุกข์ถึงสันติสุข กล่าวคือมรรคผลพระนิพพานด้วยกัน จงทุกท่านทุกคน เทอญ
สาธุ ปัจจโยโหตุ
อันนี้ได้บุญหลายคักๆพ่อใหญ่ คันนี้พานะพโยโหตุบัตทุกอย่าง เอา ถวายบอก